ตือนใจเราให้ยอมรับความจริงว่าเขาก็มีดีของเขาอยู่
อืมครับ
มองในส่วนที่ดีของเขาอย่างหลวงพ่อพุทธทาสบอก
อ๋อ
เขาดีเขาชั่วช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย
สาธุครับคุณแม่
แม่ก็มองว่าส่วนที่ดีของเขาว่าตั้ง 75% ไอ้ส่วนไม่ดีมันก็แค่
อืม
สำหรับคนที่ขี้งอนคนที่ทิฐิมานะสูง และไม่อยู่ในระเบียบ <laughs> ก็ธรรมดาไหม
ธรรมดา
<laughs>
นี่ขนาดอยู่ในสภาวะของคุณแม่ชีก็ยังมีรักโลภโกรธหลงยังมีได
มันธรรมดาเพราะว่าท่านเหล่านี้กำลังทวน
้ ครับ
กำลังเพียรลดละ ซึ่งแม่ก็เชื่อมั่นว่า ท่านเหล่านี้ก็เป็นเนื้อนาบุญเป็นสะพานบุญทุกองค์
จริงครับ
ท่านก็เพียรลดละของท่านกันอยู่ เพียงแต่ว่าไอ้ภาษาที่มากระทบแต่ละคนก็ตอบข้อสอบของใครของมัน
แตกต่างกันออกไป
<laughs> ค่ะ
นี่ขนาดคุณแม่ชียังมีสภาวะแบบนี้แล้วเราเป็นปุถุชนธรรมดาก็มีสภาวะที่รักโลภโกรธหลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะไปล่วงเกินไปว่ากล่าวติเตียนไม่ได้ตัวเราก็ยังเป็นอยู่เลยยังมีอยู่เลยนะครับ
ใช่ เวลาที่เสพข่าวไม่ดี เรื่องไม่ดีของใครนะ เอาเวลาดูเสร็จแม่ก็จะขอขมากรรม
ครับ
สาธุ วันนี้ คิดไม่ดีกับใครบ้าง ข้าพเจ้าขอสมาลาโทษ แต่ขอแผ่ให้ทั้งสองฝ่าย เป็นมิตรที่ดีต่อกัน ให้คิดดีคิดได้
อืม
แล้วก็กลับมาจบที่ใจ
อืม
เพราะไม่มีใครถูก 100% ไม่มีใครผิด 100% เราก็เลือกในส่วนที่ดีเอาไว้แล้วกันเนาะ